อยู่ไหนกันครับผม เพิ่ง2 นาทีเองเนี่ย1 นาทีครึ่งดิ โอเคข้างหน้าครับ ไหนมั่งเอ้ย เฮ้ยควรปะว่าข้างหน้าน่ะ เออควรนี่ว่า นอนนิ่งเลย ยิงดีไหมเนี่ยกลัวไม่ตายอ่ะ ไม่ตายจริงด้วย ไม่ลุกขึ้นมาเลย โอเคไปนู่นละ ตามครับผม โอ้โดนยิงปะน่ะ ยิงไงสิ เออโดนยิงจริงด้วย นี่ล่ะนอนเนียนเลยนะเราอะ ตรงไหนอีกเนี่ย เรียบร้อยครับผมเก็บ3ครับ เก็บ3เก็บ2ดิ วิดีอยู่นะมันยิงได้อะก่อ6ด้วย โอ้โหกล่องม่วงผมยิงได้แค่นี้ เกินไป วิโอเค ได้เกาะสติลด้วยเว้ย ขอบคุณครับ ลงไปดูบอสฝั่งนู้นหน่อยดีกว่า เอ๊ะเสียงเท้า ใครวะ เอ้าโดนยิงไปละก่อ5ไหนอยู่ไหน MG3 นั่นน่ะ ยิงตัวนั้นจากมุมไหนวะเนี่ย ไม่รู้อ่ะ กระสุนผมก็เหลือนิดเดียวเองเนี่ย ไม่โหเลยนะ อยู่ไหนของมันวะเนี่ย เงียบเลยวะ โอเคไม่ไหวละวิ่งใส่ดีกว่า ถึงกระสุนเราจะน้อยแต่ก็ข้างหน้าเว้ย ไหนวะ อยู่ไหนวะเนี่ยไม่โผล่มาเลยอะ อยู่ไหนของมันวะไม่โผล่เลยอะ ไม่ยอมโผล่เลยฮะ ไม่เก็บของอะไรด้วย โอเควิ่งเลยแล้วกันนะ น่าจะอยู่ห้องนี้แหละผมว่าMG3 ชัดเจนครับผม เจ็บมากนะ โอเคสวย วิตก AMR ด้วย ขอบคุณครับผมปืนฟรีครับ ยังมาถือแน่ MK ไอ้นี่ฟ้า ในบอสนี่ยังมีคนนะ พอได้ยินเสียงปืนอยู่อะ ใช่ปะ ไม่ใช่อันนี้บอทไม่เกี่ยว ข้างในอะผม ยิงบอสอยู่เหรอ โหตอนนี้ยังเพิ่งยิงบอสอีกเหรอ เกินไปหรือเปล่า ไม่เข้าหัวสักนัดเลย ไอ้บอทนี่ก็ยิงจังเลยเว้ย หนีเพื่อนทำไมอยู่นานจังอะ เพิ่งยิงบอสตอนนี้อะ ตรงไหนวะเนี่ย ไม่รู้อะปาระเบิดสูงๆไปแล้วกันโอเคน่าจะมุมนั้นอะ เพิ่งปาเนตออกมาเลย ไม่โดน นี่มั้ง โอเคสวย น้องมันโดดได้ไงวะทั้งที่มันอยู่หลังไอ้นี่นะ โอ้โห ของเยอะจัดเลย กระเป๋าผมเต็มแน่นอนดูของบอสหน่อย โอเคมีแค่ของขายเอาหน่อยแล้วกัน ในแผนที่อะไรเนี่ย ไหนดูของครับผม ขออนุญาตจัดของแป๊บ บอกเลยว่าของล้น เก็บมาครับ โอเคครับผมเกมแรกกลับละต้องทิ้งไอ้นี่ MK กับ MG3 ไว้นะเก็บไม่ได้แล้วเอาแค่กล่องพอเกมนี้ฆ่าไปแค่4 คิวเองเว้ย อย่าวิ่งหนีแล้วกันข้างหน้าเนี่ย ขอละ ไปครับผมวิ่งครับบอทอย่าเพิ่งยิงนะ ใจะยินนะ ตามตูดอยู่เนี่ย ไหนวะ เอ้ยใช่ปะ นอนทำอะไรอ่ะ โอเคตายครับผม ไอ้บอทนี่ก็ตามตูดจังเลยเนี่ย โอเคกินยาน้ำหน่อยแล้วกัน ใจเย็นใจเย็นโอ้ย ระเบิด ไอ้ชิบหายบอทเล่นระเบิด โคตรอันตรายไอ้ใครวะน่ะ เอาเข้าหัว โอ้โหเข้าหัวเป้งๆอ่ะบอกเลย คมจัด ไปดูของหน่อย ไม่รู้หัวอะไรอ่ะแต่ว่าเข้าหัวทุกนัดเลยยิงมั่วๆก็โดนหัวเฉย ขอบคุณครับสำหรับหัว ยิงหัวได้หัวครับ มันเล่นกันในบอสเหรอวะ ในบอสก็เงียบเลยนะ อยู่ไหนวะเนี่ย ในคณะ เหมือนจะเห็นนะ เกือบตายละอีกนิดเดียว เติมเลือดแป๊บ ไหนดูของหน่อยครับ MG3 เว้ย โอเคได้อยู่เว้ย ตรงนี้บวกกันเสร็จแล้วเหรอ นี่เพิ่ง3 นาทีเนี่ยไอ้คณะ ใครวะน่ะ ที่เหลือรอดเหรอ เอาวิ่งกลับมาเฉย แทนที่จะวิ่งเลยไปก็ยิงไม่ได้แล้วเมื่อกี้ จู่ๆกระโดดกลับมาซะงั้นน่ะ ของชมพูเว้ย โอ้โหก่อห้ามาทำไมวะเนี่ย ไอ้บอทนี่ก็ยิงตามจังเลยเนี่ย ยิงตามแบบเกินไปอ่ะบางทีอ่ะ บอทยิงผมเหรอ น้องไม่เห็นตามเลยบอทตรงเนี้ย อะไรของมันวะ ไม่เข้าใจ เฮ้ย เดี๋ยว ใครเดินเหยียบหญ้า ใครเดินเหยียบหญ้าข้างนอกแล้วผมว่า มาเปล่าวะ นอกกำแพงเนี่ย แต่มึงนะ อยู่ไหนของมันแล้ววะ ไม่เห็นเลยอะอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเธอก็หายไปเลย ไหนวะเนี่ย กอดสตีลเลยใช่ไหมละ จะตายเอา ใจเย็นครับพี่ กดเติมเลือดก่อน มามุมนี้ปะ ใจเย็นนะเติมเลือดให้เสร็จก่อนนะ ปุ่มสโมกไปชาร์จดีกว่า ใจเย็นครับ น่าจะอยู่มุมนี้แหละผมว่า โอเค เฮ้ยสโมกอีกสักลูกแล้วกัน ใจเย็นครับผม อยู่มุมไหนของมันวะเนี่ย ไอ้เสียงเจอแล้วใคร ใครวะเนี่ยใช่ไหม มันออกมาถึงนี่แล้วเหรอ ไม่น่ามั้ง โอเคอุ้ยระเบิดตัวเองอีก ใช่ไหมเอ้ย โอเคดูของหน่อยละกัน เฮ้ยข้างนอกอ่ะชิบหายแล้วคนละคนนี่หว่า ไปแล้วไปแล้ว ออมครับผม คิดให้เร็วแล้วไปให้ทัน ทักษะอ้อมได้ผลเสมอครับ น่าจะอยู่หลังกำแพงนี่มั้งผมว่า อยู่ไม่เอ้ย เอ้าหายไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวหายไปไหนอะเร็วจังอะ ไม่ชิบหาย เสียงก็เหมือนนอกกำแพงนะ ใจเย็นเดี๋ยวขอดูจากที่สูงกัน ไม่รู้หายไปไหนแล้วเนี่ย เนี่ยเสียงนอกกำแพงเนี่ย ตรงไหนวะเนี่ย ต้นไม้เหรอ ไม่รู้อ่ะ ชิบหายอยู่ๆก็หายเฉยเลย หายแล้วก็มา ถ้าอยู่หลังกำแพงก็อ้อมสักรอบหนึ่งแล้วกันอ้อมฝั่งนี้น่าจะได้อยู่มั้ง ไม่น่าได้ยินเสียงเท้าหรอก ไม่มาละ อะไรอ่ะ มาไหม โอเคเจ็บ นิดนึง โอเคสวย โอ้โหตามตัวยากจัดเลย หายไปหายมาอยู่นั่นแหละ โอเคกระเป๋าตกเว้ยถือว่าใช้ได้อยู่นะ ตัวนี้อะไรเอ่ย ตัวนี้ตัวอุ้ยของเยอะอยู่นะ ตัวหัวเป่าปืนครับผม4อย่าง โอเคฝากของไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าทองยังมีคนอยู่ไหมเนี่ย ฝากของไว้ตรงนี้สักครึ่งนึงดีกว่า โอเค มาแล้วอยู่ไหนในทองครับโอเคฝั่งนู้นว่ะ เหมือนฝั่งนี้จะเปิดเสร็จหมดแล้วนะ ตามไป เปิดอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า ข้างในตึกไม่ได้ยินเสียงเท้าใครเลย ไม่ใช่ปะ MK ดีกว่าระยะนี้ โอเคตายครับผม เข้าหัวอีกแล้วบอกเลยผมจัด เนาะได้ทองเฉยเลยเปิดเล่นๆนะเนี่ย ขอดูของหน่อยครับ โอเคโอ้โห ทอง6ก้อนเลยเหรอ ทองล้นเซฟปะเนี่ย ทองเยอะจังวะ บางทีแมปมันก็ทองเยอะนะบางทีอะ กลับแล้วอันนี้เก็บไม่ได้ครับผม MG3 กับหัวเป๋า ต้องเก็บของขายไว้สักหน่อยอะ ไม่มีตังค์ซื้อกระสุน โอเคกลับแล้ว ไม่อยู่แล้วไปผม ซีซั่นนี้น่าจะจบแล้วมั้ง เก็บไป7 คิวเว้ยถือว่าเยอะใช้ได้นะ โอเคไว้เจอใหม่ซีซั่นหน้าครับผม มาต่อกันอีกสักเกมครับผมตัวนี้เกิดใกล้คนเลยเนี่ย ข้างหน้าไม่รู้มาหรือเปล่า ก่อนเลยนะขอให้มา นี่ไง โอเคเจ็บมากนะนะ ไปแล้วอยู่ไหนเอ้ย หลบหลังไอ้นี่เปล่าวะ นี่ไง โหวิ่งไปอู้นู่นละตามตามตาม ตามไม่สุด โอเคครับผมข้างหน้าเลย มาไหม อะไรอ่ะอะไรอ่ะโดนนะอุ้ยบุญปลอมวะชิบหายละ มาละ โอเคสวยเก็บไป1ครับผม เกือบตายแล้วถ้าโดนปืนบอมเต็มๆนี่อาจจะตายได้นะ ดูของหน่อยครับข้างหลังไม่มีใช่ไหมเนี่ย โอเคพอได้ครับผมตก3อย่างพอดี ตกดีจัดเลยขอบคุณครับ ตรงหินนี้ยังไม่มาเลยนะ ไม่เห็นเลยอะ เดี๋ยวไปดูไอ้นี่กันต้นไม้กันไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวขอกินยาน้ำให้เต็มก่อนแล้วกัน ก่อนจะไปบวกครับผม โอเค เฮ้ยใครวะ ไม่โดนนัดชิบหายละ จะตายแล้วเว้ยเลย ไม่แรงอย่างว่าปืนมันอะ โดนยิงนิดเดียวเอง ดูเลือดผมไม่เต็มก็ไม่รู้ ออกมาละ ใจเย็นนะขอเลือดรีกัน อยู่ไหนวะเนี่ยไม่รู้เว้ย ไปก่อนแล้วกัน ตามไปเลย ตามไม่มาละ มาแล้ววิ่งครับผมจังหวะนี้ นี่ โอ้โหติดทุกนัด โอเค ไอชิมหายอะไรจะติดขนาดนั้นมันน่ะ คมทุกดอก เข้าให้นี่หมดเลย โอเคข้างหลังก็มีอีก เวยเนยเอ้าใครวะเนี่ย โอเคตายแล้วผมมันไม่ได้ยินเสียงปืนหรือว่าอะไร อันนี้ไม่รู้ โอเคขอบคุณสำหรับ option ครับผมไปต่อแล้วกัน ไปต่อฝั่งนู้นแล้วกัน ตัวนี้กล่องม่วงอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย ไป บอกกันยังไม่เสร็จมั้งนะ ผมมาช่วยแล้ว ผมจะไอ้นี่ดาดฟ้านั้นหนึ่งคนนะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยตึกข้างหน้าเนี่ย น่าจะยิงกันอยู่อะ โอเค เอาไงเดี๋ยวเนี่ย ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า รับนะเพื่อน ปัง ไม่โดนว่ะ โอเคขอมาฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ให้เขาเล่นกันไปก่อนอะ มีจังหวะก็ค่อยยิงครับผม ยังยิงอัดใส่ตึกนี้อยู่เลยเนี่ย ลงเร็วจัดเลย ลุกมายิงบอมแล้วก็ลง รอจังหวะดีๆกัน ทีนี้อยู่นาน ชิมหาย ยิงทีไรลงทุกที โอเคขอเปลี่ยนจุดเล่นสักนิดนึงแล้วกันนะตรงนี้อันตรายเกินอ่ะ เฮ้ยใครข้างหน้าวะ อะไรอ่ะ ไปไหนอะเพื่อนตามให้เขานั้นอ่ะนี่ไงมาละ มาแล้ว เจ็บนะเจ็บนะ เอาปีนทำไมอ่ะเอา ปีนทำไมแล้ว ปีนอย่างนี้ก็แตกดีครับ ไม่มีอะไรเลย โอเคอย่างน้อยกล่องนี้ก็กล่องแดงวะ เอาหัวมา ในตึกเหมือนจะมีเว้ย เนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย ตรงไหนวะบันไดเหรอวะ ไม่รู้เว้ย แต่มึงแน่ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งดีกว่าวะ ตัวนี้มันไอ้นี่เกินอ่ะ มันโล่งเกินอ่ะ อยู่ไหนของมันวะเนี่ย อันนี้บอสยังอยู่เลยแสดงว่าอยู่ชั้นล่างละ ชั้นนี้แหละผมว่า ไหนอะ ขวา มาจากไหนวะเนี่ยมาไหมตามไหม โอเคเรียบร้อยครับผม จู่ๆก็โดนเข้าหลังเฉยเลย ของตกถือว่าใช้ได้นะสองอย่าง ดูของหน่อยครับบอส โอ้โหกล่องม่วง เกินไปไหมบางทีอะ ยังอยู่หรือเปล่า อยู่ไหนหรือเปล่าอยู่ไหนวะ เหมือนจะยิงเว้ย ข้างในเหรอวะหรือข้างนอกวะเนี่ย น่าจะข้างนอกว่ะ ตึกข้างหน้าเนี่ยปะ ตรงไหนวะเนี่ย ชิบหาย แยกเสียงไม่ค่อยออกแล้ว ไม่เห็นเลยอะ อยู่ไหนของมันวะ ในบอสเหรอไม่น่ามั้ง ศพเพียบเลย โอเคอันนี้ศพบอสนี่ว่ะ นะมันวิ่งอยู่ข้างนอกน่ะ อยู่ไหนของมันวะเนี่ยนี่ไงเห็นละ ไม่โดนโดนนิดเดียวเอง โอเคเดี๋ยวอ้อมแล้วกัน อ้อมสักนิดหนึ่งครับผม หามุมที่ยิงได้ครับ แถวนี้น่าจะยิงได้ละ นี่ ไปไหนอะ ข้างในเว้ย ยิงทะลุรถได้ไหมเนี่ย นี่ไง ได้อยู่ได้อยู่ หาจังหวะครับผม นี่เท้าโห ไม่โดนอีก ยิงไงสินี่ไง โอเคตายครับผมยิงทะลุรถครับ โอ้โหกล่องชมพู หัวห้าอะไรวะเนี่ยเล่นตั้งนาน ไปครับลุยครับดาดฟ้าต่อ มาจุดนี้ทีไรต้องเข้าไปดาดฟ้าตลอด บางทีก็ขึ้นมาจ้าเอ๋พอดีก็มี อยู่ชั้นไหนวะเนี่ย ไหนอะ ใต้ดินหรอหรือว่าชั้นไหนวะ ฝั่งนี้ วิ่งมาแถวนี้ละ เนี่ยมันจะออกเนี่ย เจ็บนะเจ็บนะสะกิด เอ้าเข้าไปทำไมวะน่ะ เข้าไปทำไมของมันนะไม่รู้เว้ย ตามของผมน่าจะโดนหมาตบเจ็บมากแล้วเมื่อกี้ ตามไปครับผม อยู่ไหนเอ้ย ไม่มี ลงข้างล่างวะทำไมเงียบจังวะเนี่ย นี่กระเป๋า5ทิ้งไว้อยู่ ไหนเอ้ย แล้วทำไมไปเร็วจังวะ น้องหายไปไหนวะใช่ไหม แป๊บนึงนะ มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ได้ยินเสียงทงเสียงเท้าอะไรเลยอะ อยู่ในน้ำหรือเปล่าวะ ไม่น่าวะ เอ๊ะ ใครชักปืนนี่ไง โอเคหัวแตกครับผม ลงน้ำทำไมวะน่ะจู่ๆชักปืนเฉยเลย ที่จริงผมไม่รู้นะว่ามันอยู่ตรงเนี้ย เมื่อชักปืนถึงได้ยินเสียงอะ ดูของหน่อยครับโอ้โหของแดงไปไหนหมดวะเนี่ยเฮ้ยเสียง ใครมาใครมา แป๊บนึงชิบหาย ใครมาอีกวะเนี่ยทำไมไม่เล่นกันตั้งแต่แรกวะ รอให้ผมเล่นอีกแล้วไง ขอปักออกก่อนนะ เอาหน่อยเพื่อน เร็ว โอเค ดีนะเกาะ4ถ้าเกาะ6นี่ผมน่าจะตายอ่ะ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วอีกนิดนึง เกือบตายฟรีได้ไงล่ะ โอเคโอเคตกครับผม กลับแล้วกลับแล้วได้ของมาแบบเต็มๆครับ ที่จริง dog tag เยอะอยู่นะแต่ว่าเก็บไม่ได้ละ เกียร์ไม่รู้อะ dog tag ตรงนั้นอะประมาณ10กว่าอันอะ น่าจะทั้ง map เลยมั้งไม่รู้ เกมนี้ค่าไป9 kill เว้ยถือว่าเยอะอยู่นะ